สวัสดีครับทุกคนผมโนจากช่องโน Channel นะครับ วันนี้นะครับ LINE เกมเศรษฐีก็ได้อัปเดตอีเวนต์เทศกาลลูกอมดาวเข้ามานะครับ เราไปดูกันนะครับว่ามีอะไรเข้ามาบ้างนะ มีนะครับ กล่องแบบเลือก rune super สามสิบห้าเปอร์ราคา แปดหมื่นลูกอมดาวนะครับ กล่องแบบเลือก rune สี่สิบเปอร์ราคา หกหมื่นลูกอมดาวนะ อัญมณี costume original นักรบอัคคีสุดสาครราคา หนึ่งแสนห้าหมื่นลูกอมดาวนะครับ อ่า costume เนี้ยไม่สามารถใส่กับ อีโวสุดสาครหรือตำนานสุดสาครได้นะครับ มันต้องใช้กับ อ่า นักรบอัคคีสุดสาครเท่านั้นนะครับ costume คนละ อ่า อย่างกับการ์ดกันนะ ใส่ใส่กับการ์ดนี่ไม่ได้นะครับ มีอัญมณี costume สกอร์เปียนเปลวไฟเข้ามาด้วยนะ ราคา หนึ่งแสนห้าหมื่นลูกอมดาวนะครับ กล่องแบบเลือกอัญมณี costume แชมินศิลปินกราฟฟิตี้นะ ราคา หนึ่งแสนสองหมื่นลูกอมดาวนะครับ กล่องแบบเลือกแสงแห่งตำนานราคา ห้าหมื่นลูกอมดาวนะครับ เดี๋ยวค่อยไปดูข้างในนะ ว่ามีแสงแห่งตำนานอะไรบ้างนะครับผม ร้านค้าลูกอมดาว แพ็คการ์ดตัวละครพิเศษ ราคา สามหมื่นห้าพัน ลูกอมดาวนะครับ แพ็คการ์ดสุ่มตั๋วแลกเปลี่ยน อีโวนาลินะครับ ราคา หนึ่งหมื่นห้าพัน ลูกอมดาว อีโวสุดสาคร หนึ่งแสนสามหมื่น ลูกอมดาว อีโวชาชา หนึ่งแสนสามหมื่น ลูกอมดาว อีโวราชินีผีเสื้อไอริส หนึ่งแสนสามหมื่น ลูกอมดาว เทพีอัคคีผีเสื้อสมุทร อีโวนะครับ หนึ่งแสนสองหมื่น ลูกอมดาว อีโวแซนดี้ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น ลูกอมดาว อีโวหมิงหมิง หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น ลูกอมดาว อีโวบลอสซัม เก้าหมื่น ลูกอมดาว อีโวฮุน เก้าหมื่น ลูกอมดาว อีโวพระอภัยมณี เจ็ดหมื่น ลูกอมดาว buff ป้องกันการเคลื่อนย้ายนักอัญเชิญ ห้าสิบเปอร์ เจ็ดวัน ห้าหมื่น ลูกอมดาว buff ดึงหน้าหลังสามช่องหรือดูดหน้าหลังสามช่อง เจ็ดสิบเปอร์ ใช้ได้เจ็ดวัน ราคา สี่หมื่น ลูกอมดาว buff ตัดการ์ด เจ็ดวัน น่าจะใช่นะ <laughs> น่าจะตัดการ์ดนะ สามหมื่น ลูกอมดาวนะครับ buff ป้องกันขโมยมาเบิ้ล ห้าสิบเปอร์ เจ็ดวัน สามหมื่น ลูกอมดาว dark กอลอยฟ้าเพชร หนึ่งแสน ลูกอมดาว dark จอมโจรหุ่นเลกา หนึ่งแสน ลูกอมดาว dark ราชาที่ถูกเนเทศค้างคาว หนึ่งแสน ลูกอมดาว จรวดอวกาศคำสาป แปดหมื่น ลูกอมดาว ราชาที่ถูกเนเทศต้องห้าม แปดหมื่น ลูกอมดาว ซุปเปอร์แคทแมวบิน แปดหมื่น ลูกอมดาว หน้าเนี้ย ถ้าใคร ยังไม่มีสุดสาครผมว่า ควรจัดสุดสาครก่อนนะคือการ์ดนี้ ใช้ได้เลยนะครับเล่น อ่าพอใช้ได้เก่งด้วย เออแต่จุดอ่อนของมันน่ะ ป้องกันขโมยมาเบิ้ลมันจะเปอร์น้อยเนาะ แต่ก็ใช้ได้ใช้ได้ หรือไม่ก็ราชินีผีเสื้อไอริสนะครับตัวรองลงมา หรือ เทพีอัคคีผีเสื้อสมุทร หรืออะไรอีกอะชาชาไหม ชาชาเนี่ย ประมาณ สามสี่ การ์ดอะที่น่าเล่นนะในอีเวนต์เนี่ยมีชาชามีราชินีผีเสื้อไอริส มี เทพีอัคคีผีเสื้อสมุทร สุสาครนี่แหละ สี่การ์ดนี่แหละน่าลงทุนนะครับคือ มีตัวใดตัวหนึ่งเนี่ย ก็โอเคแล้วอ่ะ <laughs> เล่นสนุกแล้วอ่ะ หรือถ้าจะหลากหลายก็ ทำไว้เยอะครับ บอสซัมก็น่าสนใจนะ เออคือ คือมีแต่การ์ดดีๆเลยเนี่ยตั้งแต่ฮุนเลยฮุนก็โอเคบอสซัมก็โอเคหมิงหมิงนี่ข้ามไป แต่ถามว่าเล่นได้ไหมก็โอเคนะครับถ้าจะเล่นหมิงหมิงผมว่าเล่น เล่นไอเนี้ยเทพีอัคคีผีเสื้อสมุทรดีกว่าไหมเออ เนาะ อ่า มีอีก หน้านี้นะครับหน้าการ์ดตัวละครเนี่ยมีเออร์วินนะราคา เจ็ดหมื่น ลูกอมดาวฮอลัส หกหมื่น ลูกอมดาวสวีโตยอน อ่า หกหมื่น ลูกอมดาวมันวอน ห้าหมื่น ลูกอมดาวนะครับ หน้าที่ข้างล่างอ่ะ มัดแมวเหมียวโกรธ เจ็ดหมื่นห้าพัน ลูกอมดาว บาชูก้า แมวกราฟฟิตี้ เจ็ดหมื่น ลูกอมดาว นกติ๊กสีดำแห่งทะเลทราย เจ็ดหมื่น ลูกอมดาว หมวกราชาที่ถูกเนเทศ เจ็ดหมื่น ลูกอมดาว อุปกรณ์เขียนแบบโล่ซุปเปอร์สุดน่ารัก หกหมื่น ลูกอมดาว รองเท้ากระต่ายต้องคำสาป ห้าหมื่นห้าพัน ลูกอมดาว การ์ดเชิญอ่าปาร์ตี้บ้านต้องคำสาป สี่หมื่นห้าพัน ลูกอม ลูกอมดาวอ่าเพชรสีแดงโล่ซุปเปอร์ สี่หมื่น ลูกอมดาว โดรนรปภเบ็ดเสร็จ สี่หมื่น ลูกอมดาว เกาะลอยฟ้าหลุมดำ สามหมื่นห้าพัน ลูกอมดาว อุปกรณ์เขียนแบบอ่าปลาหมึกอวกาศ สามหมื่นห้าพัน ลูกอมดาว หมวกระเบิดไทเทเนียม สามหมื่น ลูกอมดาว บ้านหิมะ สามหมื่น ลูกอมดาว รถบัสกับดักโลกพระจันทร์ สามหมื่น ลูกอมดาว ไป <laughs> ดูอะไรเนี่ย อ่า หน้านี้ผมว่าเนี่ยรองเท้ากระต่ายต้องคำสาปเนี่ยน่าสนใจนะ หรือถ้าใครยังมีพวกนกติ๊ดพวกหมวกราชาที่ถูกเนเทศเนี่ยทำเก็บไว้ก็ดีนะครับ เดี๋ยวรอเวอร์ชัน Dark มาทั้งค่อยเอาไปต่อยอดเอานะ หน้า ไอ้หน้าแสงก็มีแสงแห่งเกียรติยศ อี โว เอส แปดหมื่นลูกอมดาว แสงแห่งเกียรติยศ หนึ่งหมื่นลูกอมดาว ส่วนลูกเต๋านี่ก็น่าจะมีกันแล้วมั้ง <laughs> อ่าเดี๋ยวเราไปดูตำนานนะครับ ตำนาน ตำนานตำนานนี่นะ แสงแห่งตำนานสุดสาคร แสงแห่งตำนานชาชาแสงแห่งตำนานราชินีผีเสื้อไอริสแสงแห่งตำนานเทพีอัคคีผีเสื้อสมุทรแสงแห่งตำนานแซนดี้แสงแห่งตำนานหมิงเหมิง แสงแห่งตำนานบอสซัมแสงแห่งตำนานฮุนแสงแห่งตำนานพาไพมณี แสงแห่งตำนานเออร์วินแสงแห่งตำนานฮอลัสแสงแห่งตำนานสวีโดยอน แสงแห่งตำนานมันวอนอู้ นี่มันอีเวนต์ไอ้นี่นี่ อีเวนต์แจกตำนานปะเนี่ย โอ้ถ้าใครมีตัวอีโวแล้ว <laughs> แล้วมีลูกอมดาวเยอะเนี่ยสามารถทำตำนานฟรีๆได้เลยนะไม่ต้องเติมเติมตังค์อ่ะทำตำนานอ่ะอย่างสมมติว่าจะทำตำนานสุดสาครเนี่ยปกติต้องเติมสามสี่เก้า หรือไม่ก็สองเก้าเก้าอะไรที่มันลดอ่ะ เออแต่อีเวนต์เนี่ย ใครมีการ์ดอีโวตามเนี่ย สามารถ ทำให้เป็นตำนานได้แบบ ฟรีๆเลยทุกคนใช้แค่ลูกอมดาวนะไม่ต้องเสียเงินนะครับ ผมเนี่ยก็น่าจะมาสุ่มหาตำนานแหละ <laughs> เดี๋ยวมาดู เดี๋ยวไปดูก่อนนะว่า ผมเนี่ย จะทำตำนานได้กี่ตัว ผมมีอีโว สุสาครอยู่จะทำให้เป็นตำนาน ต้องใช้ห้าหมื่นอมดาวเนาะ เทพีอัคคีผีเสื้อสมุทรตัวอีโว อีกห้าหมื่นเป็นแสนหนึ่ง อะไรอีก พระอภัยมณี อีกห้าหมื่น เท่ากับแสนห้าเหรอ แสนห้าตอนเนี้ยผมมีลูกอมดาวอยู่สี่หมื่นแปด โอ้ <laughs> จะได้ไหม สามตำนานแต่ก็ เอาเท่าที่ได้แล้วกันเนาะมาผมมีเพชรอยู่หนึ่งหมื่นอ่าสามพันห้าร้อยเดี๋ยวมาดูกันนะว่า ผมเนี่ย จะได้กี่ลูกอมดาวนะ มา หนึ่งร้อยลูกอมดาว เจ็ดสิบลูกอมดาวอันนี้สุ่มธรรมดานะ ตั๋วสุ่มจี้ เครื่องราง เราสุ่มทีละร้อยเลยนะครับสุ่มเมกาไปเลยนะ ปึ้งสามร้อยอม หนึ่งพันอมอุ้ย มียกเลิกวาร์ปเริ่ม turn ด้วยเวอร์ชันซูเปอร์นะยี่สิบห้า ยี่สิบห้าเปอร์ ลูกบาศก์เพชรอ้าว เจ็ดร้อยอมอุ้ย เขาใส่นี่มาด้วยนี่ ไอ้พวก rune น่ะ rune super อะ ลูกบาศก์เพชร ห้าร้อยอมโอ้แสงอีโวก็มี ว้าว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  หนึ่งพันอม สองร้อยเพชร เจ็ดร้อยอม ห้าร้อยอม สามพันลูกอมดาว สามพันลูกอมดาวโอ้โห เจ็ดร้อยอม ห้าร้อยอม ลูกบาทในตำนาน ลูกบาทเพชร สามร้อยลูกอม สามร้อยลูกอม สองร้อยเพชร อุ้ยป้องกันเอฟเฟกต์อันตรายด้วย ห้าร้อยอม ห้าร้อยอม ร้อยเพชร ห้าร้อยอม สามร้อยอม สองแสนทองอ้าวอ้าว ห้าร้อยอมโอ้มีโอกาสได้แสงด้วยทุกคน มีโอกาสได้ออฟด้วยเออเจ็ดร้อยอม สองร้อยเพชร สามร้อยอม สามร้อยอม เจ็ดร้อยอม ห้าร้อยอม สามแสนทอง ของสมบัติดับกลาง หนึ่งร้อยเพชร ลูกบาทเพชร ลูกบาทเพชรอ้าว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  สองแสนทอง ลูกบาทเพชร สามร้อยอม ห้าร้อยอม ห้าร้อยอม สามร้อยอม สองแสนทอง ลูกบาทเพชร กล่องสมบัติระดับกลาง สามร้อยอม ห้าร้อยอม สองแสนทอง สามแสนทอง สามร้อยอม เจ็ดร้อยอม ห้าร้อยอม หนึ่งพันอม สามร้อยอม ห้าร้อยอม สามร้อยอม ห้าร้อยอม สองแสนทอง สามร้อยอม เจ็ดร้อยอม ของสมบัติดับกลาง ห้าร้อยอม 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 สองร้อยเพชร เจ็ดร้อยอม สามร้อยอม ลูกบาทเพชร เจ็ดร้อยอม สามร้อยอม เจ็ดร้อยอม สามร้อยอม สามร้อยอม ร้อยเพชร ลูกบาทเพชร ร้อยเพชร ห้าร้อยอม สามร้อยอม อ่า ห้าร้อยอมสามร้อยอม ห้าร้อยอม กล่องสมบัติดับกลาง ห้าร้อยอม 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 เจ็ดร้อยอม ห้าร้อยอมเฮ้ย <laughs> ใช้ได้อยู่นะเจ็ดร้อยก็ออกบ่อยอยู่นะ สามแสนทอง สองแสนทอง ห้าร้อยอม เจ็ดร้อยอม สามร้อยอม สามร้อยอม ห้าร้อยอม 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 ร้อยเพชร แสนทอง ห้าร้อยอม สามร้อยอม เจ็ดร้อยอม สามร้อยอม สามร้อยอม ห้าร้อยอม ร้อยเพชร สามพัน สามร้อยลูกอมดาวสามร้อยอมดาว ห้าร้อยอม สามร้อยอม ห้าร้อยอม บาทเพชร สองแสนทอง ห้าร้อยอม ห้าร้อยอม เจ็ดร้อยอม ของสมบัติดับสูง หนึ่งพันลูกอมดาว ว้าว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  <laughs> จับไม่โดนไอ้นี่นะพวกลูนซูเปอร์เลยเนาะเจ็ดร้อยอม กอฟก็จับไม่โดนหนึ่งร้อยเพชร สามร้อยอม ห้าร้อยอม สามร้อยอม ห้าร้อยอม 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 ลูกบาทเพชร สามร้อยอม ห้าร้อยอม สามแสนทอง ไปรับ หนึ่งเท่าไหร่นะหนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อยใช่ไหม ได้คืนมาเท่าไหร่เนาะ แล้วจะได้ลูกอมดาวเท่าไหร่เนาะ ข้าม อุ้ย ห้าหมื่นสี่พันเลยเหรอ โอ้ห้าหมื่นสี่พันเลย ได้คืนมาพันห้าร้อยเพชรด้วยเนี่ย ว้าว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  หมื่นสามใช่ไหมได้มา อ่าห้าหมื่นสี่พันบวกพันห้าร้อย เห็นกล่องอะไรแวบๆอ๋อได้กล่องอันนี้ด้วยนะ กล่องแถมอ่ะเปิดเลยดีกว่า หนึ่งพันลูกอมดาวโอ้ได้มาเท่าไหร่เนี่ย อ่าแสนลูกอมดาวอ๋อได้มาห้าหมื่นบวกอันเก่าอีก สี่หมื่นแปดใช่ไหมเป็นแสนลูกอมดาว แลกเลยไหม เราจะแลก สุดสาคร กับ เทพีอัคคีผีเสื้อสมุทรนะ มันแลกได้กี่กล่องวะเนี่ย <laughs> เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ โอ้มันแลกได้แค่ได้แค่อันเดียวนี่หว่า ชิบหายละ โอ้เลือกยากเลยว่ะระหว่าง สุสาครกับเทพีอัคคีผีเสื้อสมุทร โอ้เลือกตัวไหนดีวะเนี่ย โอ้ได้แค่ตัวเดียวอ่ะ <laughs> โอ้ย นึกว่านึกว่าแลกได้ไม่อั้นนะอ่ะแลกไปแล้ว แลกไปแล้วเอาสุดสาครแล้วกันนะ ฉันจะเอาสุดสาครแล้วกัน เฮ้ย ได้ของแถมอีกเหรอ หนึ่งพันลูกอมดาวเออ มา อ่าสุดสาคร สาครนะ รับ อืม ปั๊บ สุดสาครอ่าจงเป็นตำนานซะเถอะ ตัวอีโวไม่หายนะถ้าถ้าแลกไปเนี่ยอ่ะรับนะครับ ปั๊บ รับไปแล้วนะ ถ้าได้สุดสาครได้ของแถมไหมเอ้ยนี่ไงได้ ได้รวมดาวคืนมาหนึ่งหมื่นนะอ้าวรับนะครับ ปั๊บอืม เรียบร้อย <laughs> หมื่นสามพัน ได้มาห้าประมาณห้าหมื่น ห้าหมื่นนิดๆเนาะประมาณห้าหมื่นสี่พันลูกอมดาวโอ้เอาเอาเรื่องอยู่นะอ่ะคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะใครที่อยากจะได้ลูกอมดาวอยากจะได้อะไรก็ ไปไปจัดกันนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าไปแล้วบ๊ายบาย